สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับด่วนนายกประกาศชงเยียวยารอบ 3 แบบเร่งด่วน 5 พฤษภาคมนี้ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมมีข่าวความคืบหน้าเกี่ยวกับเยียวยารอบ 3 มาแล้วนะครับซึ่งเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับช่วงนี้จะได้ยินเกี่ยวกับมาตรการเยียวยารอบ 3 ไม่ว่าจะเป็น 15,000 7,000 หรือ 3,500 บาท 3 เดือนหรือจะแจกเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับทุกข่าวล้วนเป็นข่าวปลอมนะครับข่าวที่ผมได้มานี้ก็คือล่าสุดจริงๆนะครับนี่นะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจออนไลน์นะครับ ประยุทธ์เร่งทีมเศรษฐกิจชงมาตรการเยียวยาโควิดเข้าครม. 5 พฤษภาคมนี้ข่าวนี้นะครับเป็นข่าวของวันที่ 3 พฤษภาคม 64 นี้นะครับ รัฐบาลจ่อออกมาตรการเยียวยาโควิดและลอก 3 ทั้งมาตรการด้านการเงินมาตรการด้านสินเชื่อมาตรการพักชำระหนี้วันที่ 3 พฤษภาคม 2564 นายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยภายหลังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เชิญคณะที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจเข้าพบเพื่อหารือเรื่องมาตรการดูแลเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจจากผลกระทบของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ในรอบล่าสุดว่าการระบาดของโรคโควิด -19 ในรอบล่าสุดนี้ได้กระจายไปทั่วประเทศและมีผลกระทบในวงกว้างกว่ารอบที่ผ่านมานายกได้เน้นย้ำในที่ประชุมเรื่องความจำเป็นที่จะต้องพิจารณามาตรการที่จะออกมาใหม่ในรอบนี้ด้วยความรวดเร็วและด้วยความรอบคอบ โดยมาตรการใดที่สามารถดำเนินการได้ทันที นายกได้ขอให้หน่วยงานต้นสังกัดนำเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาในครั้งหน้าที่จะมีการประชุมในวันพุธที่ 5 พฤษภาคม 64 นี้ได้เลยนายอนุชากล่าวความจริงนะครับจะต้องเข้าที่ประชุมครม.ในวันที่ 4 พฤษภานะครับแต่ปรากฏว่าวันที่ 4 พฤษภานี้ซึ่งก็คือวันนี้นะครับเป็นวันฉัตรมงคลซึ่งเป็นวันหยุดราชการนะครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องเลื่อนชงครม.มาตรการเยียวยารอบใหม่นี้นะครับในวันพุธที่ 5 พฤษภาคมนี้นะครับนายอนุชากล่าวว่านอกจากนี้ในที่ประชุมได้พิจารณาถึงความคืบหน้าของมาตรการต่างๆที่ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันทั้งในส่วนของมาตรการด้านการเงินผ่านการช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ระบาดของโรคโควิด -19 และการออกพรก.ด้านการเงินต่างๆที่ดำเนินการอยู่รวมถึงมาตรการด้านภาษีทั้งการลดภาษีและการขยายกำหนดเวลาต่างๆอีกทั้งมาตรการด้านการคลังผ่านโครงการเยียวยาและมาตรการกระตุ้นกำลังซื้อต่างๆซึ่งมีทั้งโครงการที่ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วเช่น โครงการคนละครึ่งระยะที่ 1 ถึง 2 โครงการเพิ่มกำลังซื้อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและโครงการที่ยังดำเนินการอยู่เช่นโครงการเราชนะและนี่ก็เป็นข้อมูลจากเพจไทยคู่ฟ้านะครับซึ่งเป็นเพจของรัฐบาลโดยตรงนะครับ ได้โพสต์ไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับเตรียมชงมาตรการเยียวยาเข้าครม.สัปดาห์นี้ก็คือที่ผมบอกนะครับวันที่ 5 พฤษภาคมนี้ วันนี้ท่านนายกได้เชิญคณะที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจหารือเรื่องมาตรการดูแลเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจจากผลกระทบของโรคโควิด -19 รอบล่าสุดนี้ โดยให้พิจารณามาตรการที่สามารถทำได้ทันทีแต่ต้องรอบคอบและหากพร้อมให้เสนอเข้าครม.ในสัปดาห์นี้เลยนี่นะครับแล้วตรงนี้ก็เขียนว่าเตรียมชงมาตรการเยียวยาเข้าครม.สัปดาห์นี้ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับก็คือวันพุธที่ 5 พฤษภาคมนี้นะครับข้อมูลณวันที่ 3 พฤษภาคม 64 นอกจากนี้นะครับหนังสือพิมพ์ข่าวสดออนไลน์นะครับก็ได้มีการเสนอข่าวเกี่ยวกับการเยียวยารอบ 3 นี้นะครับบิ๊กตู่เผยผลหารือที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจยันเตรียมเยียวยาเร่งด่วนเป็นข่าวของวันที่ 3 พฤษภาคมตอน 2 ทุ่มนะครับสถานการณ์ระบาดของโรคโควิดรอบที่ 3 ในเดือนเมษายนหนักหน่วงยิ่งกว่าทุกรอบที่ผ่านมาแม้ว่าจะไม่มีมาตรการล็อกดาวน์แต่มีคำสั่งปิดสถานที่และกิจการประเภทต่างๆเพื่อป้องกันการระบาดของโรค ล่าสุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้โพสต์ผ่านเพจว่าเพจนี้คือเพจของท่านนายกเองโดยตรงเลยนะครับเป็นเพจส่วนตัวนะครับนี่นะครับเป็นโพสต์ของท่านนายกนะครับประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้ผมได้ประชุมกับคณะที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจเพื่อหารือเกี่ยวกับมาตรการดูแลและเยียวยาประชาชนและธุรกิจต่างๆรวมถึงฟื้นฟูเศรษฐกิจจากผลกระทบของการแพร่ระบาดของโควิด -19 รอบล่าสุดในขณะที่เราจำเป็นต้องเข้มงวดในเรื่องสาธารณสุขและการยับยั้งควบคุมโรคระบาด สิ่งสำคัญที่ผมเน้นย้ำกับคณะทำงานคือเราต้องรีบออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนและการทำมาค้าขายต่างๆอย่างรวดเร็วที่สุด ช่วงเวลา1 ปีกว่าที่ผ่านมาที่ประชาชนต้องเผชิญสถานการณ์อันยากลำบากอย่างร้ายแรงจากโควิด -19 จนถึงตอนนี้ทุกคนเดือดร้อนกันอย่างสาหัส และยิ่งจำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือเยียวยาอย่างเร่งด่วนเห็นไหมครับท่านนายกได้พูดไว้ชัดเจนนะครับว่า ทุกคนเดือดร้อนกันอย่างสาหัสแล้วก็จำเป็นจะต้องได้รับการช่วยเหลือเยียวยาอย่างเร่งด่วนนะครับเพราะฉะนั้นวันที่ 5 นี้น่าจะทราบนะครับว่ามาตรการเยียวยารอบใหม่นี้จะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งตอนนี้บอกได้เลยนะครับว่ายังไม่ทราบนะครับแต่ตอนนี้มีข่าวปลอมออกมามากมายนะครับว่าจะแจก 7,000 มั่ง 15,000 มั่ง 3,500 3 เดือนมั่งอะไรพวกนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับข่าวปลอมทั้งสิ้นนะครับข่าวจริงๆคือท่านนายกยังไม่เคยบอกใครนะครับว่าจะเยียวยาอย่างไรนะครับแม้กระทั่งชื่อมาตรการก็ยังไม่ได้ออกมานะครับว่าจะใช้ชื่อเดิมหรือว่าจะเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับอาจจะใช้ชื่อว่าเราชนะเฟส 2หรืออาจจะเปลี่ยนชื่อก็ยังไม่มีใครทราบนะครับไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขการแจกจำนวนเงินการแจกวันที่จะแจกตอนนี้ยังไม่มีใครทราบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าผมจะนำมารายงานท่านผู้ชมโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับก็กดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับวันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ